สวัสดีครับ วันนี้พบกับอมตะนครนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาวันแม่แห่งชาติ เรามาอยู่ในงาน งาน งานวันแม่เนี่ย
งานวันแม่ครับ
งานวันแม่ งานวันแม่แห่งชาตินะครับ
ตลาดร่วมใจครับ
ใช่ จังหวัดพิษณุโลกเองนะครับ ภายในงานมีกิจกรรมอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ
เวลาเจ้าโตแล้วไป สร้างครอบครัวใหม่ไม่หันมา สนใจแม่เลย แม่ถนอมเลี้ยงลูกรักรักเกินรักยิ่งสิ่งใด ไม่ให้ใคร ทำร้ายให้ลูกเจ็บ แม่ทำงานหนักให้ลูกสบายเมื่อเจ้าโตใหญ่เป็นคนดีมีค่าของสังคม แม่ทั้งห่วงห่วงคิดถึงดวงใจลูกจ๋า แวะเวียนหาแม่บางสี
อ่าเป็นไงกันบ้างครับ สำหรับเมื่องานตอนกลางวัน ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงกลางคืนนะครับ ที่นี่ก็เป็นศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก ก็ จะมารวมตัวกันทุกกรมทุกทบวงคลัง มีคลังป่าวะ ไม่มีเนาะ ก็ เออมีหลายกระทรวงนะครับ มีหลายหน่วยงานที่มารวมตัวอยู่ที่นี่เพื่อมาจุดเทียนถวายพระพรให้สมเด็จพระราชินีเรา ก็วันแม่ปีนี้ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับ คนมาร่วมงานเยอะแยะเลยครับ เป็นยังไงลองไปดูกัน
ไปเลย
เออ ไป
แม่ทั้งห่วงห่วงคิดถึงดวงใจลูกจ๋า แวะเวียนหาแม่บางสี แม่อยู่เงาเงา เดียวเดียวได้เฝ้าคอยคิดหวังว่า ลูกจะมา แต่ไม่มีเลยหรือลืมแม่แล้วลูกจ๋า ถึงอย่างนี้แม่ก็รักแม่จะรอรอรอคงสักวัน ลูกอาจจะคิด
นะครับ สำหรับ
บรรยากาศ
บรรยากาศงานวันแม่ของจังหวัดพิษณุโลกเรา เราก็อยากจะฝากข้อคิดสักนิดนึงนะครับ
สุดท้ายนี้
คำว่ารักแม่ไม่จำเป็นต้องพูดครับ แต่มันออกมาจากใจกับการกระทำเรามากกว่า ลูกๆทุกคน จำเอาไว้ครับ รักแม่ที่สุดในโลกดีที่สุด
เป็นต้องรัก
แล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ กับคลิปอมตะนครตอนต่อไป ว่าจะเป็นอะไรจะสนุกแค่ไหน ติดตามชมกันได้ครับ
ครับผม